สวัสดีครับ ผมจะแนะนำวิธีการสร้าง Template นะครับ ก่อนอื่นเราก็เลือก Product ที่เราสนใจ ครั้งนี้ผมจะใช้ตัว Product ทองนะครับ เราเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็ทำการลากมิเตอร์ครับมาวาง ตัว อี เอ ก็ทำการเปิดขึ้น กดโอเคครับ อืม ก็จะสังเกตว่าตัว อี เอ ของมันจะทำการเปลี่ยนสีแท่งเทียนให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีเส้นนะครับ เราสามารถปรับเพิ่มเติมได้อย่างเช่นเลื่อนกราฟครับ ซูมครับ ผมดับเบิลคลิกทางด้านแนวตั้งนะครับ เพื่อให้กราฟมันยืดอัตโนมัติ ไปที่เครื่องหมายบวกครับ แล้วมาที่ฟังก์ชัน เทรนนะครับ คลิก Parabolic S A R ครับ เลือกสีที่ต้องการนะครับ ผมใช้สีเหลืองแล้วกันนะครับ กดเพิ่มขนาดนิดนึง กดโอเคครับ S A R ก็จะมา ตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่ time frame เอช วัน นะครับ อันต่อมาก็ใส่ moving average ครับ สิบ นะครับ แล้วก็ moving average ในตัวระบบที่ผมออกแบบไว้ก็เป็น สี่ ชั่วโมงครับ เนื่องจากว่าเราใช้แท่งเทียน หนึ่ง ชั่วโมง ใช้ สี่ ชั่วโมงเป็นเส้นเร็ว เส้นเร็วผมให้เป็นสีเขียวนะครับ ใช้เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ ใช้ราคาปิดนะครับ กดโอเค ขอขยายเส้นนิดหนึ่งครับ เส้นบางไปหน่อย กดโอเคครับ เส้นถัดมาก็จะเป็นเส้น เอ็ม เอ สอง นะครับ กด สิบ แล้วก็ moving average ครับ เส้นสองนี้เป็นเส้นวันครับ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เนื่องจากว่าเราใช้แท่งเทียน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ผมให้เป็นสีแดงครับ กดโอเคครับ ก็จะเห็นว่ามาครบแล้วครับ ทั้ง S A R นะครับ แล้วก็ตัว เอ็ม เอ หนึ่ง เอ็ม เอ สอง นะครับ มาที่ Template นะครับ Set App Save Template ครับ ผมเซฟทับที่มีอยู่แล้ว กด Save ครับ